สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศสดๆครับเนี่ย สดๆจาก บ้านโคกมนครับ ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุงจังหวัดเมืองเลยครับ สดๆจากหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยครับพี่น้องเมืองสถานที่มื้อนี้โอ้โห ว่าแม่นเล่นอยู่ ท้องสนามหลวงครับมื้อนี้ สวยงามครับยิ่งใหญ่อลังการครับนี่ เมืองเอาแต่ศาสตร์รถครับ อยู่ที่วัดหลวงปู่ชอบนะครับซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ดัง นะครับสถานที่กว้างขวางมากเลยครับเป็นหินคลุกอย่างดีพี่น้องครับนี่ ชมฟรีครับ ตอนนี้ศาสตร์หน้าเวทีก็ถือว่า ล้นหลามครับ อันนี้มันไทยมุมสูงเลยพี่น้องครับนี่ก็เลย ที่แท้นี่ศาสตร์นี่สันแม่นพื้นที่ธรรมดานี่ถือว่าเต็มหน้าเวทีแล้วครับนี่ สิพาพี่น้องไปสัมผัสเมืองมา หน้าเวทีขึ้นนี่ครับนี่ สถานที่สวยงามเลยครับพี่น้องเมืองครับสาดเต็มหมดแล้วครับนี่ ชมฟรีสอดแจ้งจ้างปังครับพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องมาสัมผัสกันพี่น้องเมืองเอารถเมืองแต่สาดเสื้อเลยบ่นี่ โอ้อลังการเลยครับนี่ ทะเลสาบครับ ทางด้าน ความเพียบพร้อมมื้อนี้เรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่คือการจับจองมองหา นะครับ สถานที่ในการฟังร้องฟังลำในค่ำคืนนี้ สวยงามครับ FC ครับ ลานเหมาะสมสวยงามที่สุดเลย กว้างขวางดีครับพี่น้องครับนี่ ชมฟรีครับมือแรกนี่ อยากให้พี่น้องแฟนคลับทั้งไกลทั้งไกลมาสัมผัสกับ มิติใหม่ของสาวน้อยเพชรแพงครับเมืองท่านด้านหลังเวทีครับมื้อนี้มองจอดรถจอดล่าสถานที่ข้างหลังสิเป็น ป่ายางพาราครับ อันนี้พาเยี่ยมชมบรรยากาศนะครับเป็นภูเขาครับพี่น้องครับนี่ พี่น้องเหลียวเมืองครับนี่โอ้เป็นภูเขา นี่ครับนี่คือวัดป่าครับนี่ ไล่ล้อมด้วยป่าไม้ครับ นี่คือมุมสูงครับพี่น้องนี่ มุมสูงของบริเวณรอบๆงานครับ สถานที่อลังการนี่ลีครับพี่น้องครับพุ่นละป้าดว่าเป็นเล่นอยู่ท้องสนามหลวงกรุงเทพครับมื้อนี้ ขนาดศาสตร์หลายๆครับพี่น้องครับพุ่นมึงเอาดู จุคนได้ 30,000 คนครับนี่ สถานที่กว้างขวางมากครับ ถือว่าแคบเป็นถนัดตาไปเลย มาชมกันครับพี่น้องครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินเต้ยสะเดิด ชมฟรีสอดแจ้งจางปังน้ำกันพี่น้อง ขอคนละหนึ่งแชร์ครับขอคนละหนึ่งแชร์ ในการชมภาพสดๆนะครับในการชมภาพสดๆ มุมสูงๆ ของ เวทีสาวน้อยเพชรแพงครับสดๆจาก ลานเพลินนะครับ อยู่เดินขางวัดครับนี่ของบ้าน โคกม่นครับพี่น้องครับ ตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุง ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการตะกันตายดีครับสำหรับสถานที่ในค่ำคืนนี้ครับพี่น้องครับ มาสัมผัสกันได้เลยครับเนี่ย ตอนนี้ทั้งด้านศาสตร์เสื้อหนาเวที นะครับถูกจับจอง เอาแม่นยายแหลมบ่นั่นน่ะ ห่วยยายแหลมตัวนี้ว้ายนั่งอยู่หันมันผู้ใดนั่นน่ะ <laughs> โอ้ยยายแหลมก็มาตัวนี้ยายแหลมตัวนี้ยายแหลม โอ้พละโบกมือให้กล้องไว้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 อยู่พละ บรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับนี่ หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยครับนี่ เมืองบรรยากาศครับ สุดยอดอีหลีล้านเพื่อน เดินสวยงามมากเลย นะครับอยากให้พี่น้องมา สัมผัส กับงานในค่ำคืนนี้ครับ ถ้าเมืองว่าคนสิหลายปานใดครับเดี๋ยวผมสิมาบินเมืองรอบ ยามคืนอีกรอบหนึ่ง สุดยอดเลยครับ อุ้ยสถานที่กว้างขวางดีวะ ชอบมากๆเลยมื้อนี้เครื่องเสียงอัดได้เต็มที่ครับมื้อแรกนี่
ว้าว น้อยลงน้อยลง
พี่น้องเมืองครับมุมกว้างขวาง สวยงามอีหลีครับพี่น้องครับพุ่นน่ะอุ้ย มองจอลจล่าถูกจัดระเบียบ
ตะไก่
ถูกจัดระบบระเบียบโดยคณะกรรมการครับ นี่คือภาพมุมสูงนะครับบรรยากาศ ภายในบริเวณภายในงานครับนี่ จุคนในบ่ต่ำก็ 20,000 ครับพุ่นละ 20,000 ไปหา 30,000 พุ่นละ
ไปได้แล้วนะ
เมืองแต่กลางเว้นกับซ้ำนี่รถพี่น้องครับ ถ้าเมืองว่าย่ามขึ้นแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมาหลายส่ำใด ครับกับบรรยากาศในการชมหมอลำแล้วก็ถือว่า นะครับฤดูกาลนี้นะครับ
อู้ไปจะสูงแล้วนั่นนะ
แถวอำเภอเมืองอำเภอวังสะพุงนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นั่นที่ปีคนได้มีโอกาสนะครับมาเปิดทำการแสดงอยู่ตรงนี้ บ่ผิดหวังแท้แน่นอนครับ
บ๊ายบาย
มาสัมผัสกันได้เลยครับพี่น้องครับนี่
ไอ้การไปที่บอกผ่าน
อันนี้คือ บริเวณภายในรอบงานครับพี่น้องครับ
โอ้โห
อันนี้คือวัดครับพี่น้องครับนี่
วัดโคกมน
วัดโคกมนเนาะ โอ้
วัดเหนือ
วัดเหนือบอกละ สวยงามครับพี่น้องครับ
ปู่ชอบฐานสมุ
วัดหลวงปู่ชอบเนาะ ครับซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ดังของภาคอีสานเฮา นะครับโอ้ขลังคัก ถมดินไม้โดยเฉพาะเลยครับพี่น้องครับเป็นหินคลุก ผู้ใหญ่บ้านกับกำนันโทรมาว่า งานนี้นี่ถมแล้วก็ปรับใหม่แล้วก็ลงหินคุกเพื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยตรงเพื่อ FC สิมาฟังร้องฟังลำอย่างสมบูรณ์แบบเพิ่นว่า เพื่อพี่น้องสิมาฟังร้องฟังลำได้อย่างแบบสถานที่กว้างขวางดี นะครับนี่สวยงามอีหลีพี่น้องครับ
จริงคุณเห็นเขา จริง จริงเขาคุณเห็นก่อน เห็นเขาเห็นไอ้การ
นี่คือบรรยากาศสดๆเลยครับพี่น้องเนี่ย
การหาอยู่ฟังลืมไปฟังบุญเนี่ยฟัง ฟังเหรอ ไปแล้วจ้าลงมาแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้ว
สวยงามอีหลีครับพี่น้องครับ สาดปูไว้ก็บ่แม่นน้อยครับนี่เอานับเมืองทึ่งเอาดินถมไว้ทึ่งปักหลักไว้ทึ่งหาแนวอ้อมไว้ก็พ้องกัน
เอาไป ไป ไปไปไป นี่ซ้ำ
มาสัมผัสกันครับมื้อแลงนี้เย็นนี้ครับ
ชึบชึบชึบ
อยู่เมืองเลยครับสดๆจากบ้านโคกมน ตำบลผาน้อยครับ
อำเภอวัด
อำเภอวังสะพุง
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยพี่น้อง
เอาไปได้แล้วไปได้แล้ว นี่มาหาเขาแล้วไป
มาครับพี่น้องครับมาม่วนนำกันแลงนี้เย็นนี้ครับนี่
มาหาเขาแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ่ผิดหวังแท้แน่นอนครับ
โด นมาแล้ว
ขวัญใจเล็กน้อยขวัญใจวัยรุ่น
ต่อกับผมสับ
พอกันครับพี่น้องครับมื้อแลงนี้เย็นนี้
บ๊ายบาย
มื้อแลงครับพี่น้องครับ
เสียแมงวันแมงวัน
มาสัมผัสกันครับพี่น้องครับ
เย็นเลยโคตรเย็น
กับสาวน้อยเพชรแพง
พี่นุ่มโจขอถ่ายรูป
ครับโอ้ได้ครับได้ครับ โอ้
โอ้โดนลูกโดน
ขอบคุณครับ มื้อแลงพอกันเนาะเนาะ โอ้ FC มาขอถ่ายรูปครับ เอาขอบคุณครับพี่น้องครับ
ลงแบบอัตโนมัติ
โอเคครับพี่น้องครับมื้อแลงสัมผัสกันครับ
โอ้โดนยำใช่ปะ